บางทียุบสภาไปเลือกตั้งก็ไม่ลงเลือกตั้งพอบางทีเลือกตั้งกลับมาเสร็จแล้วปุ๊บเกิดปัญหาคืออะไรเฮ้ยเลือกมาแล้วก็ชุมนุมต่อต้านตั้งแต่วันแรกเลยทำให้รัฐบาลไม่ว่าจะเปลี่ยนข้างไปเปลี่ยนข้างมามันไปไม่ได้แล้วมันล้าวลึกกันจนถึงขนาดเฮ้ยมันผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันสุดๆเลย นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับและสุดท้ายใครเอาไปครับมคปดหมาคาบไปแดกก็คือ มันก็มีรัฐประหารไงเพราะเมื่อไรก็ตามสังคมมันแตกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอาละครับเสร็จโจร ใช่ไหม ในโลกตะวันตกก็มีอย่างนี้นะสังคมอ่อนล้ามันสู้กันสองฝั่งอ่อนล้ามาพอสมควรนะอยู่ดีๆมันก็แอนแอนแอนออกมาเป็นวีรบุรุษยึดอำนาจไปได้ทุกคนปรบมือดีใจใช่ไหมส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ปรบมือดีใจ happy กว่าจะเริ่มรู้ตัวเฮ้ยไม่อยากให้มันยึดลุงนี้ไม่ให้มันยึดอำนาจดีกว่าก็ค่อยๆมันรู้กันทีหลังแต่เขาอยู่ยาวไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับในขณะเดียวกันถ้าจำกันได้ช่วงพอคุณประยุทธ์ก็อยู่ไปสัก 4-5 ปีเนี่ย ก็จะมีการชุมนุมเลือกตั้งเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมครับกลุ่มคนที่เราเรียกคนอยากเลือกตั้งไปชุมนุมเนี่ยพอมีการเรียกร้องอะไรทีไรปุ๊บคุณประยุทธ์ก็จะพูดทุกครั้งว่า เลือกเหรอเดี๋ยววุ่นวายนะ เลือกเสร็จเดี๋ยววุ่นวายนะเห็นไหมเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลือกเสร็จเดี๋ยวตีกันอีกเดี๋ยวจะมาคิดถึงฉันนะทันทีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คนก็แบบมันก็ทนไม่ไหวนะแต่เอ๊ะไปเลือกตั้งมันจะเป็นอะไรวะจะจบแบบเดิมอ่ะวะก็อยู่ทนอยู่กับมันไปก่อนก็ได้นะเห็นไหมอยู่ยาวมาเรื่อยๆเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือการเสื่อมถอยของไอ้ประชาธิปไตยแบบผู้แทนคนจำนวนมากมันเริ่มสิ้นหวังบอกไอ้หาการเมืองระบบรัฐสภาแบบผู้แทนมันไม่ work แล้วเว้ยเฮ้ย นะแต่ทีนี้หันไปอีกด้านหนึ่งก็ไม่เหลือแล้วว่าเอาไปก่อนก็ได้ยึดอำนาจเอาไปก่อนนะปฏิรูปนะที่เราเชื่อกันไปว่าปฏิรูปไปก่อนยังไงมันต้องปฏิรูปก่อนนะครับแต่สุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย เห็นไหมครับในขณะเดียวกันระบบตรวจสอบก็ไม่ฟังก์ชัน นะครับสุดท้ายมันตรวจใครได้เพราะไอ้กลุ่มคณะยึดอำนาจมาก็ไม่เห็นตัวตรวจสอบเลยเลยนะครับก็จะมีปัญหาความเสื่อมถอยในขณะเดียวกันอันนี้ก็ต้องตรงไปตรงมาเพราะเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ก็เป็นช่วงเวลาของปลายรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เพราะในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเสด็จสวรรคตในปีปลายปี 2559 นะฮะดังนั้นช่วงเวลาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้ครับมาต่อครับพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็เล่าสู่กันฟังผมก็นั่งคิดอ่านกันกับคุณธนาธรกับคุณชัยธวัฒน์ว่าเฮ้ยสงสัยเนี่ยไอ้พลังการเมืองที่มีแบบเดิมเนาะที่มีอยู่เดิมทั้งหมดตัวละครที่มีอยู่เดิมพรรคการเมืองที่มีอยู่เดิมทั้งหมดเฮ้ยมันน่าจะไม่เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยละมันไม่น่าจะเพียงพอกับการดึงประเทศไทยออกจากไอ้หล่มความขัดแย้งชุดเนี้ยมาโดยตลอดแล้ว นะครับก็เลยคิดอ่านกันว่าต้องสร้างพลังแบบใหม่ขึ้นมา นะครับ ทีนี้พอได้พลังแบบใหม่มา ผมก็ไปนั่งคิดนู่นคิดนี่อะไรกันมาเนาะเราก็นั่งดูปุ๊บเฮ้ย สมัยที่ใส่เสื้อสีแดงกับเสื้อสีเหลืองกันเนี่ยซัดกันไปซัดกันมาเลย นะครับ แต่วันนี้เขากลับไปปะปนกันไปหมดเรียบร้อยนะปะปนกันแบบ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าปะปนแบบเขากับปะปนแบบก้าวไกลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ปะปนแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลเราคิดจากอะไร เราคิดจากประชาชนฐานราก ที่เป็นผู้สนับสนุนของทั้งสองสีเสื้อ ขออนุญาต เดี๋ยวกินแล้วพูดไม่คล่อง <laughs> อ่ะต่อนะครับนิดนึง ปะปนหมายถึงอะไรตอนที่เราคิดเนี่ยเราคิดถึงว่า แดงเหลืองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาชนคนธรรมดาทั้งนั้นแหละแต่เชียร์คนละพรรคเชียร์นักการเมืองคนละคนใส่เสื้อคนละสี และก็ตุบตับตุบตับตุบตับกันมาเป็น10 กว่าปี ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าเราลองมานั่งสแกนดูทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ย บางคนนะครับอยู่บ้านเดียวกัน บางคน ญาติพี่น้องกัน บางคนเพื่อนพลเมืองเพื่อนร่วมชั้นเรียนมาด้วยกันเฮ้ยเชียร์คนละพรรครักนักการเมืองคนละคนใส่เสื้อคนละสีตุ๊บตับตุ๊บตับกันเลยแต่ถามว่าข้อเรียกร้องของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันคล้ายๆกันไหม ผมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะ ตอนยุคนู้นเนาะเชียงใหม่คนเชียงใหม่เลือกพรรคอะไร ก็ตอนนั้นก็ชัดใส่เสื้อสีอะไรก็ชัดเชียงใหม่ ภูเก็ต เลือกพรรคอะไรใส่เสื้อสีอะไร แต่เชียงใหม่ก็อยากได้การกระจายอำนาจจังหวัดจัดการตนเอง ภูเก็ตอยากได้เหมือนกัน แต่ทำไม่ได้เพราะอะไรอ้าวเดี๋ยวมันคนละสีมันตุบตับตุบตับกันอีก ถูกไหมอ่ะ พี่ขายของอยู่ที่ภาคอีสานขายของอยู่ภาคเหนือกับขายของอยู่ภาคใต้ เชียร์กันคนละสีเชียร์กันคนละพรรค แต่เจอปัญหาทุนผูกขาดเหมือนกัน แต่มันคุยกันไม่ได้เพราะมันเชียร์คนละสีคนละพรรคก็ตุบตับตุบตับกันอีกเอาอะไรอีกครับ ผลผลิตทางการเกษตรปาล์มยางข้าว อ้อย ทั้งหมดเนี่ยมาจากคนละจังหวัดเต็มไปหมดเลยแล้วก็เชียร์กันคนละพรรคเชียร์กันคนละสีแต่ปัญหาเดียวกันไหมครับ ปัญหาเดียวกันหมดเลยครับแต่พอมันชั่วลงไปแบบนี้เอาเฮ้ยเอาละแบ่งประชาชนเป็นครึ่งอย่างนี้ปุ๊บเอาแล้วเว้ยเฮ้ยทั้งที่มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ กลุ่มคนที่ตอนนั้นบอกว่าใส่เสื้อเหลืองมักจะบอกว่าอะไรรัฐบาลเผด็จการเสียงข้างมากเลือกไปแล้วตรวจสอบไม่ได้มีคอร์รัปชันนี่เขาจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม ในขณะเดียวกันฝ่ายผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลจากการเลือกตั้งบอกเฮ้ยคุณจะมาตรวจสอบโดยวิธีประหลาดประหลาดแบบนี้ไม่ได้ คุณจะมาตรวจสอบเขาเนี่ยคุณดูหรือเปล่านี่เขามาจากการเลือกตั้งนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเอาใครก็ไม่รู้มาตรวจสอบไม่รู้อยู่ดีๆถึงเวลายึดอำนาจเห็นไหมมันก็จะซัดกันอยู่แบบนี้ ถามว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไหมครับ รัฐบาลจากการเลือกตั้งก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง ก็เอาด้วย แล้วรัฐบาลจากการเลือกตั้งก็ต้องถูกตรวจสอบด้วย ก็เช่นเดียวกันก็เอามันทั้งสองอันได้ไหมล่ะ ถูกไหมครับ เพราะว่าทุกรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมันก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ใช่แบบลักกระปิดลักกระเปิดกันไปกันมาแบบนี้เห็นไหมเราก็เริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจัดวิธีคิดใหม่หมด ขีดเส้นแบ่งใหม่อธิบายเรื่องใหม่ เอาเข้าจริงๆเนี่ยสุดท้ายการแบ่งเหลืองแดงตลอด10กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร รัฐประหาร แล้วพอรัฐประหารเกิดขึ้นปุ๊บพี่น้องประชาชนคนธรรมดาอย่างเราๆไม่ว่าจะใส่เหลืองหรือใส่แดงมาก่อน ผลคืออะไรลำบากเหมือนเดิม แต่กลุ่มคนชนชั้นนำของประเทศอะไรฮะ เหมือนเดิมสบาย เห็นไหมฮะ แต่ประชาชนคนธรรมดาเราตุบตับตุบตับตุบตับกันไปเนี่ยนะครับ แล้วมันก็เลยหาฉันทามติในสังคมไม่ได้สักทีนะครับ แล้ววันนี้เป็นไงครับ สิ่งที่พวกผมคิดอ่านกันปี 59 60 61 ตั้งพรรคคนก็แซวกันไอ้นี่สลิมเฟส2ไอ้นี่อะไรนะ เอาพวกอะไรนะกปปส.กูเปลี่ยนเป็นส้ม ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเต็มไปหมด มาถึงวันนี้บทพิสูจน์เห็นแล้วครับ ว่าการขีดเส้นแบ่งใหม่แบบที่ทฤษฎีต่างๆที่ผมคิดค้นกันมาแล้วทำคิดอ่านมาตั้งอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลวันนี้เนี่ย เรายุติการแบ่งของประชาชนแบบเหลืองแดง แต่ของพวกเขาทำกันสำเร็จเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเขายุติการแบ่งเหลืองแดงของหมู่นักการเมืองชนชั้นนำคนละเรื่องนะ ดังนั้นเวลามันโจมตีพวกผมบอกไอ้นี่แม่งอะไรวะ ไอ้นั่นเป่านกหวีดมา ไอ้นู่นไอ้นี่มา ไอ้นี่เสื้อแดง ไอ้นั่นเสื้อเหลืองทำไมมาปนกันหมด นี่เขาเป็นมวลชนคนธรรมดา ถูกไหมครับ แต่ปรากฏที่ทำกันเสร็จเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่อะไรฮะ ไม่ก็คือชนชั้นนำจับกันหมดเลยครับ เอ้าเฮ้ย ผมถามว่าแบบไหนอะ แบบไหนที่จะทำให้ประชาชนได้มีอำนาจมากขึ้น แบบไหนที่จะทำให้ประชาชนยกระดับมากขึ้น พอผมเห็นจับกันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา โอ้โห นี่มันวางกันไว้ใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายที่ผ่านมา 48 จนถึง 66 18 ปี ลบราค่าฟันขัดแย้งติดคุกติดตารางโดนคดีกันเต็มไปหมด แต่เห็นไหมครับ แถบบน happy ending หมด เห็นไหมฮะ ดังนั้นไอ้ที่วิธีคิดการหลอมรวมแบบเราเนี่ยกับหลอมรวมแบบเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน ที่พวกผมทำคิดอ่านกันตั้งแต่ปี 5960 จนถึงวันนี้มาเป็นพรรคเป็น2พรรคแล้วเนี่ย ผมหลอมรวมประชาชน แต่ของเขาหลอมรวมชนชั้นนำ เห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะการหลอมรวมประชาชน มันคือการหลอมรวมเป็น 99% แบบที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไปรบกับ 1% แต่ของเขาหลอมรวมกันใน 1% ให้เป็นเอกภาพแน่นปึกจะได้กระทืบไป 99% ต่อ เห็นไหมนี่ไม่เหมือนกันแต่หลอมรวมเหมือนกันนะแต่หลอมรวมแบบคนละชนชั้น เราหลอมรวม คนธรรมดาแต่เขาหลอมรวมอีกแบบหนึ่งดังนั้นณวันนี้ภารกิจเส้นแบ่งการเมืองมันเลยเปลี่ยนใหม่จากเมื่อก่อนเขาตัดชั่วให้ประชาชนแยกเป็นสองฝั่งแดงเหลือง แต่ว่ากลุ่มชนชั้นนำมันก็โอเคทะเลาะกันไปมั่งแต่จับมือจับไม้กันไปก็เพื่อนกันหมดแหละแล้วเพื่อนกันหมดก็หมดพิสูจน์รอบนี้ไง นะครับแต่ชั่วมาตั้ง18 ปี ไอ้พวกผมเคยสร้างพรรคกันขึ้นมาใหม่พวกผมจะหลอมไอ้99เนี่ยให้มันตีโจทย์ให้มันตรงจุดอ่ะ นะครับแล้วพอมันหลอมได้จนมัน 14.4 ล้านเนี่ยเอาละครับไอ้ข้างบนเฮ้ยอย่างนี้มันหลอมมั่งครับ เห็นไหมฮะ ท่านพอเห็น